สวัสดีครับเดี๋ยวมาหาซื้อถั่วในซอยตรงข้ามกับธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับ เข้ามาในซอยนี้ประมาณสัก100 เมตรแล้วมั้ง มันเยื้องๆกับไอ้ร้านบุญโลด การไฟฟ้านะครับบุญโลดเครื่องไฟฟ้าเนี่ย ไปอยู่ทางซ้ายมือนะครับมาเลยนะมันจะมีบ้าน รั้วเป็นรั้วไม้นะเข้าบ้านซ้ายมือเดี๋ยวเข้าไปดูเลยนะครับ ทางเข้าอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงข้ามกับร้าน บุญโลดการไฟฟ้านะครับ เข้ามาจะเห็น ประตูรั้วไม้นะครับ ประตูรั้วไม้แล้วก็ มีต้นไม้คุมอยู่หน้าบ้าน เดี๋ยวเข้าไปเข้าดูข้างในนะครับ นี่ตรงข้ามเป็นร้านบุญโลด ขายเครื่องไฟฟ้าเดี๋ยวเข้ามาดูข้างในเลยครับ นี่มันตามเข้ามาดูในบ้านได้เลยนะครับขายถั่วข้างในบ้านนะ ดูเลยครับ ถั่ว อันนี้ครับอยู่ตรงข้ามกับร้านบุญโลดการไฟฟ้านะครับ นี่ภายในร้านภายบ้านนะ ภายในบ้านนะครับเราเป็นอุตสาหกรรมในครอบครัว ทำในครอบครัว ถั่วอันนี้เจ้าของร้านนะครับ ของร้านเนาะมีปลาหัวยุ่งด้วยครับเนี่ยปลาหัวยุ่งนี่ชอบกินเลยนะครับเนี่ย อันนี้ปลานี่สวยดิ ปลาหัวยุ่ง ถ้าปลาใหม่ๆมันจะออกสีขาวๆใสๆเขียวครับ
เอาอย่างนี้
ถั่วขายถั่วอันนี้เป็นโรง
ฉันคิดถึง ไม่หลงมองร้อนไอ้ไปเอานั่นไหม
คั่วถั่วทอดถั่ว
ไปหก
เป็นอุตสาหกรรมภายในบ้านนะครับ ทำ อันนี้ที่ อันนี้เป็นถั่ว นี่มันไม่ถึงมะม่วงมั้ง โอ้หิมพานต์
อันร้อนแบบพักกาแฟนะแต่ให้เป็นจ้า
มีหลายอย่างนะครับถั่ว เม็ดทานตะวันมีถั่วปากอ้า
อยู่แล้ว
ถั่วอ้าทอดใหม่ๆครับเนี่ย นี้
เรื่องเราลอง
เป็นหล่อ
อร่อยจะกินนักไปหน่อย
เป็นหล่อ
ถ้าเกิด
ถั่วคั่ว ของใหม่ๆนะครับเนี่ย แล้วอันนี้ถั่วอะไรแปะมงถั่ว
มาไปก่อนเดี๋ยวข้อโซ่ไม่ได้เหลืออีกสักอย่าง
ถั่วพม่า ถั่วพม่า มีหลายอย่างอันนี้ถั่ว มันน่าจะบดละ ถั่วมีหลายอย่างนะครับนี่ดูนะครับมีราคาถั่วเป็นติดไว้นะครับ ราคาถั่ว แปลว่าเมล็ดหินม่วงหินมะพร้าว ราคามีครับ เมล็ดทานตะวันถั่ว ราคาตามนี้เลยนะครับเนี่ยถั่วเนี่ย นี่ครับ
ได้แหละ
แต่ที่เด็ดที่สุดก็ต้องเป็นอันนี้ที่เป็นเด็ดของร้านเลยคือถั่วเม็ดเขียวนะครับ อันนี้ทีเด็ดแน่นอนครับ กิโล800มั้งเจ้าของร้านบอกครับ มันอร่อยที่มันแพงเพราะมันอร่อยแต่ละ มันลำแต่ละ
อ่าลาพี่เลย
ทอดกันยากแล้วอีกอย่างมันมีเฉพาะฤดูมัน
ยายเอ้ยยาย
มีเฉพาะหน้าที่มันออกกับเม็ดนะครับมันจะได้กินสักช่วง เมื่อกี้เดือนนะครับเม็ดมันจะทั้งกรอบทั้งนุ่มทั้งหอมเลยครับ ราคามันเลยแพงโดดสดๆมันเลยครับตัวเม็ดเขียว ที่ยังไม่ได้ทอดแต่เม็ดเขียวนะครับแต่ตรงนี้มันยังมีเยอะอยู่ครับ ช่วงเม็ดมันมี นะครับหากินยากครับนานๆจะได้กินที่ ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่ไม่รู้
กิโล
กิโลใช่ไหม6 กิโลโอ้นี่นะมี6 กิโล6 กิโลถ้าตีเป็นเงินค่าทอดก็กิโลละ800ครับหมดนี่แต่เข้าไปทอดแล้วมันจะเหลือนิดเดียว
มันทอดทอดแล้วมันเหลือน้อยเดียว
ทอดแล้วมันจะเหลือนิดเดียว ครับผมแล้วมันหนักเพราะว่ามันเป็นเม็ดมันยังสดอยู่
6 กิโลไปเหลือแค่เท่าไหร่ เหลือโลปลายๆนะ
ประมาณกิโลกว่าๆเนาะ เดี๋ยวผมจะซื้อ
โล
อันนี้ไปสัก ซื้อไปกินครับชั่วคราวสัก100ก็พอแล้วเพราะว่ามัน เดี๋ยวค่อยมาซื้อใหม่เพราะมันอยู่ใกล้เก็บไว้นานเดี๋ยวมันก็จะเหม็นตัว
มันเมนรับรองเพราะว่าเปลี่ยนน้ำมันบ่อย
อ๋ อเปลี่ยนน้ำมันบ่อยเหรอ
เปลี่ยนน้ำมันทุกวัน
โอเคครับผมอยู่ที่นี่อยู่ใกล้ใกล้เพคะ
ถ้าบ่เปลี่ยนไว้มันกิน
มาซื้อบ่อยได้ แต่ถ้าคนมาจากต่างจังหวัดนี่ก็ซื้อมาฝากนี่ก็ซื้อไปเยอะๆเลยครับ โอเคครับ อันนี้เจ้าของร้านเขานะครับแค่นี้
แล้วก็ไปลืม
100 บาทนะครับเนี่ย
แล้วก็ลืมหอยลงเห็นเด้อ
100 บาทแต่มันอร่อยสมราคา สมราคาครับอร่อย
จ้ะจ้ะ
สวัสดีครับเดี๋ยวมาหาซื้อถั่วในซอยตรงข้ามกับธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับ เข้ามาในซอยนี้ประมาณสัก100 เมตรแล้วมั้ง มันเยื้องๆกับไอ้ร้านบุญโลด การไฟฟ้านะครับบุญโลดเครื่องไฟฟ้าเนี่ย ไปอยู่ทางซ้ายมือนะครับมาเลยนะมันจะมีบ้าน รั้วเป็นรั้วไม้แล้วเข้าบ้านซ้ายมือเดี๋ยวเข้าไปดูเลยนะครับ